ละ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  看了吗？
ม้าตัวบะเลง
ลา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 
อาม่าไม่ต้องยืนไกลขนาดนั้น
ลาลา
เดี๋ยวตกกระเด็นลง
ตัวลูกตกประเด็น
乐乐喜欢吗？
ได้
啊，赢了这个牌，
อีหวย
他他一个เสียงด้วย
อ้า
ชอบอีเก็บแบบโหว่าไก่บ่อยแต่มาเคียคือโหโนเกียซึ่งโหซุงเกียซึ่ง
เอาสูง ปอมแล้วปังแล้ว
อาเก๋อะบอกให้หลานเล่นแม่อาเก๋
เดี๋ยวเอามาอีกหลายๆตัวมาหลานเล่น
เออ 我ซื้ออีบอกเอาไปเอาไปให้หลาน
好不好玩了了？
เอาไว้มาเอ้笑笑了
ไอ้สั่งมาจากดงกบพวกนี้
เออใช่
อีขอบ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 อีฮ่าฮ่า
แล้วจะกลับเมื่อไหร่
飞路
พรุ่งนี้กลางคืนไอ้พรุ่งนี้บ่ายๆเออเดี๋ยวเรามา
เอาอย่างนี้ก่อนไปยอมผมให้หัวกันละก่อน
ทำ ย้อมตอนนี้มีผ้าอ่างเออได้ได้ได้เดี๋ยวมากี่อุ้ยตึงแล้วว่ากันเลยย้อม
ยิงแม่ยอมขอ่างแล้วถอยเสือกมาหี พอมาหีบอกพอดีไปอีกก็ไม่ได้ก็
เลยย้อมอืม
ยี่ก็เกียวเนี่ยเฮียก็ทำจังฆทานที่วัดนางสาว
好不好玩啊，乐乐，
ไม่ก็อยู่ดีๆจากมึงก็จะจ่อจะอีปัวหลังจ่อ
乐乐，乐乐。
อีกได้ไหม
ละหังจะอีเลาะ
อีไม่อยากจะ。